สำหรับการเมืองปัจจุบันในประเทศไทยมีการเกิดข่าวสารที่สร้างกระแสและความสนใจอย่างมากมายคือการที่พรรคประชาชนตอนนี้ต้องการสู้กับตัวเองเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้สังคมว่าไม่ได้กลายพันธุ์หลังจากที่มีการอุ้มเสี่ยหนูสีน้ำเงินและมีการเลือกตั้งนายก พรรคสีส้มได้นำทัพมาฝ่าเกมส้มเพื่อสร้างกระแสทางการเมืองโดยใช้วาทกรรมใหม่มีเราไม่มีเทาซึ่งเป็นการตอบโต้กับวาทกรรมมีลุงไม่มีเราของอดีตซึ่งได้สร้างผลเหมือนกันในครั้งก่อน แต่ที่น่าสนใจคือพรรคกล้าธรรมที่มีกลยุทธ์บ้านใหญ่และตัวบุคคลลุยเลือกตั้งมีการเชื่อมโยงกับเบนจามิน เมาเออร์เบอร์เกอร์หนึ่งในพ่อมดการเงินที่มีความแนบแน่นผู้นำกัมพูชาและทักษิณชินวัตรซึ่งทำให้มีความสงสัยเกิดขึ้นว่าพรรคกล้าธรรมจะมีความใกล้ชิดกับกลุ่มนี้หรือไม่ การเชื่อมโยงนี้ไม่ได้เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่สามารถละเลยได้แต่มีผลกระทบต่อรัฐบาลแบบเลี่ยงไม่ได้ ทั้งนี้ยังมีการเชื่อมโยงกับนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยว่ามีความเกี่ยวข้องกับการล่าช้าในการปราบปรามสแกมเมอร์ แม้ว่าพรรคกล้าธรรมจะมีกลยุทธ์และเครือข่ายที่แตกต่างจากพรรคส้มแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีผลกระทบจากการเลือกตั้งครั้งต่อไปพรรคส้มที่เป็นกลุ่มที่เน้นกระแสมากๆจะมีการปูทางสู่การเลือกตั้งโดยใช้การเรียกกระแสกลับมาเพื่อปูทาง แต่ถ้าดูขุมกำลังจริงๆจะเห็นว่าพรรคกล้าธรรมมีเป้าหมายที่แตกต่างคือบรรดาบ้านใหญ่และตัวบุคคลกล้ามใหญ่ในหลายจังหวัดซึ่งเป็นสสเดิมและเครือข่ายที่มีพลังและความสำคัญซึ่งเป็นกลไกที่แตกต่างจากพรรคส้ม นี่คือการที่พรรคกล้าธรรมและภูมิใจไทยมีกลยุทธ์และเครือข่ายที่แตกต่างซึ่งไม่ได้เน้นกระแสเหมือนพรรคส้มแต่มีกลยุทธ์ประทงเลือกตั้งที่เหมาะสมกับเป้าหมายของตัวเอง การเลือกตั้งครั้งต่อไปจะเป็นการทดสอบสำหรับพรรคกล้าธรรมว่าจะสามารถสร้างความเชื่อมั่นให้สังคมได้อย่างไรและว่าจะมีผลกระทบต่อการเลือกตั้งหรือไม่ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจและต้องติดตามอย่างใกล้ชิด และนี่คือเหตุผลที่ทำให้พรรคส้มต้องการเรียกกระแสกลับมาเพื่อปูทางสู่การเลือกตั้งซึ่งเป็นการตอบโต้กับความสนใจของสังคมต่อการต้องการผลกระทบต่อการปราบปรามสแกมเมอร์ คุณคิดว่าพรรคกล้าธรรมจะสามารถสร้างความเชื่อมั่นให้สังคมได้อย่างไรในครั้งนี้คุณเชื่อว่าพรรคส้มจะสามารถปูทางสู่การเลือกตั้งได้อย่างไรช่วงเวลานี้เป็นโอกาสที่สำคัญสำหรับการเมืองในประเทศไทยที่มีการต่อสู้และการตอบโต้ระหว่างพรรคต่างๆมาเจอกันอย่างร้อนแรง